สวัสดีทุกคนนะครับ เซ็ตร้อยตัวต่อมาเป็น BCH นะครับ บางกอกเชน Hospital นะครับ บางกอกเชน Hospital ฟังแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเป็นหุ้นโรงพยาบาล เป็นอีกโรงพยาบาลโรงหนึ่งที่อ่ะอันนี้คือผมไม่ได้แนะนำให้ซื้อหรือขายยังไงนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมนะครับ ผมชอบหุ้นตัวนี้แล้วก็โรงพยาบาลนี้คือ BCH BCH เป็นยังไงเราไปดูกัน BCH นะครับหรือว่าบางกอกเชน Hospital นะครับก็เป็นหุ้นอีกหนึ่งตัวในหมวดโรงพยาบาลและอยู่ในเซ็ตร้อยอยู่ในเซ็ตร้อยได้แสดงว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นไซส์ใหญ่นะครับเป็นหุ้นใหญ่โรงพยาบาลอีกหนึ่งตัวที่พี่ๆต้องพิจารณาว่าจะเอาหรือไม่เอาหุ้นโรงพยาบาลถ้ามีการเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติ เมื่อไหร่ที่มีคนป่วยเรื่อยๆโรงพยาบาลก็จะมีลูกค้าเรื่อยๆนั่นหมายความว่าอะไรครับพี่ๆไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนยังไงเราก็พึ่งโรงพยาบาลนั่นหมายความว่าโรงพยาบาลเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถลงได้ยาวๆไปเลยมาดูกันว่า BCH น่าสนใจไหมนะครับลักษณะธุรกิจนะครับกดมาที่นี่เหมือนเดิมสรุปข้อสนเทศบริษัทจดทะเบียนนะครับคลิกเข้ามาก็จะมีโรงพยาบาลทั้งหมด สิบสาม แห่งนะครับแล้วก็มีคลินิกหนึ่งแห่งนะครับตั้งอยู่ในกรุงเทพและต่างจังหวัดเพื่อให้บริการทางการแพทย์ในระดับปฐมภูมิตติยภูมิภายใต้ สี่ กลุ่มโรงพยาบาลนะครับหนึ่ง กลุ่มโรงพยาบาล World Medical พี่ๆเคยใช้บริการไหมนะครับลองไปส่องดูก็ได้นะครับกลุ่มที่สองนะครับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลเคยได้ยินไหมเกษมราษฎร์นะครับหรือว่าพี่ๆบางคนก็อาจจะใช้บริการอยู่กลุ่มที่สามนะครับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ธรรมดานะครับก็จะมีเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลนะแล้วก็เกษมราษฎร์ปกตินะครับแล้วก็โรงพยาบาลที่สี่เนี่ยเป็นโรงพยาบาลการุญเวชตัวนี้พี่ๆเคยใช้บริการโรงพยาบาลทั้งกลุ่มนี้ที่ผมเล่าให้ฟังไหมนะครับทีนี้ไปดูกันนะครับคลิกที่เว็บไซต์เหมือนเดิมพี่ตรงนี้คลิกที่เว็บไซต์เข้ามาเราก็จะเห็นนะครับว่าถ้ารวมธุรกิจเนี่ยมีโรงพยาบาลอะไรบ้างก็อย่างที่ผมเล่าให้พี่ๆฟังเลยนะครับตัวนี้มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นโรงพยาบาลอะไรสินค้าและบริการนะครับก็ตามนี้เลยนะครับมีอะไรบ้างมีศูนย์หัวใจศูนย์การแพทย์วินิจฉัยศูนย์ดวงตาศูนย์มะเร็งศูนย์ผู้มีบุตรยากแล้วก็รักษาแผลเบาหวานนะครับนี่คือสินค้าและบริการของเขานะครับกลุ่มโรงพยาบาล World Medical นะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วก็บริการตามนี้เลยพี่ๆลองเข้ามาส่องดูได้นะครับตัวต่อมาเป็นอะไรโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ International นะครับมีเครื่องอะไรเครื่องสไลด์เข้าไปสแกนสมองใช่ไหมทุกคนไอ้เครื่องเนี้ยแล้วก็บริการก็จะมีตามนี้เลยทุกคนมีหลายๆแผนกเลยนะครับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อันนี้คือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ปกติเมื่อกี้อินเตอร์นะแล้วก็โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ปกตินะครับมีหลายสาขานะพี่ๆโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ตัวนี้มีหลายสาขานะครับในส่วนของสาขาก็ตามนี้เลยสระบุรีแล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยแม่สายก็มีแล้วก็มีสาขาตามนี้พี่ลองเข้ามาดูได้บริการก็ ตามด้านล่างเลยนะครับ มีอะไรบ้างหัวใจสุขภาพหัวใจมะเร็งดวงตา แพทย์แผนจีน แพทย์แผนไทย ประสาทกระดูก สุขภาพบำบัด วารีบำบัด แล้วก็ศูนย์ทางเดินปัสสาวะเวชศาสตร์ ความงามก็มีไตเทียมก็มีนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโรงพยาบาลที่มีธุรกิจครบวงจร ตัวต่อมามีอะไรอีก โรงพยาบาลการุญเวชนะครับ การุญเวชก็มีอยู่สองสาขานะครับ มีปทุมธานีกับอยุธยา พี่ๆท่านไหนเคยใช้บริการไหมครับ แบบไปตรวจสุขภาพไปอะไรแบบนี้นะ ลองดูว่าเราไปเห็นโรงพยาบาลจริงแล้วกลับมาดูในเว็บไซต์แล้ว ทีเนี้ยเรื่องสุดท้ายที่เราต้องไปดูก็คือแบบไปดูงบการเงินว่าทำไมอ่ะผมดูโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมดูกลุ่มโรงพยาบาลทำไมผมถึงชอบ BCH นะครับ BCH เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นไซส์ประมาณให้ผมนับนะทุกคนจะเป็นแบบกลางไปทางใหญ่นะครับก็คือแบบประมาณ สี่หมื่น ล้านนะครับมูลค่าบริษัทนะ Market Cap เนี่ยมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเนี่ยประมาณ สี่หมื่น กว่าล้านอ่า ดี อี ratio เป็นยังไงบ้างนะครับ ดี อี ratio เนี่ยประมาณหนึ่งนะครับอันนี้ประมาณ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดแปด ได้ แล้วก็รายได้รวมประมาณ แปดพัน ล้าน พี่ๆจะเห็นนะครับว่าสิ่งที่แตกต่างของ BCH ทำไมอยู่ดีๆผมชอบ BCH พี่ๆดูนี่นะรายได้รวมมันโตรายได้รวมโตขึ้นรายได้รวมโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นกำไรเป็นไงบ้างกำไรโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นดูดิปีหกสามไปปีหกสี่อ่ะจาก หนึ่งพันสองร้อย ไป หกพันแปดร้อย ล้านเกิดจากอะไรอาจจะเกิดจากโควิดด้วยแล้วก็โรคระบาดด้วยนะทุกคนอันที่จริงเราก็ไม่อยากให้เกิดหรอกแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดมาแล้วเราก็แบบมีแต่ปล่อยให้เป็นไปตามนั้นแล้วก็หาทางรักษามันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนป่วยเยอะโรงพยาบาลก็จะได้กำไรเยอะแบบนี้เลยนะครับตอนนี้คือสองไตรมาสกำไร สามพัน ล้านสามปีรวมกันเนี่ยปีนี้กำลังจะแซงแล้วนะครับครึ่งปีแสดงว่า BCH ก็ยังอยู่ในระยะเติบโตนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี กำไรสุทธิดูดิดู อาร์ โอ อี ดิแล้วก็กำไรสุทธิพี่ๆกำไรสุทธิเนี่ยถ้าเกิดว่าแบบที่เป็นเปอร์เซ็นต์น่ะเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยถือว่าสวยนะทุกคนดังนั้นเนี่ยดูจากโรงพยาบาลในเครือแล้วพี่ๆลองพิจารณาว่าชอบไหมแล้วก็ พี อี ประมาณเนี้ยก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะครับพี่ๆเห็นไหม พี อี ถูกลงเรื่อยๆนะครับนั่นหมายความว่าโมเดลดีกำไรดี พี อี ถูกและสุดท้ายนะครับปันผลช่วงแรกอาจจะยังไม่เยอะนะครับประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่านั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราลงทุนใน BCH ก็ต้องมองไปที่ส่วนต่างของราคาแล้วก็ปันผลเป็นของแถมแล้วกันนะครับไม่ใช่หุ้นปันผลเป็นหลักนะแต่เป็นหุ้นเติบโตซะมากกว่านะครับประมาณนี้นะครับปันผลปีนี้ล่าสุด หกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะทีนี้ไปดูกราฟบ้างนะครับว่า BCH กราฟเป็นยังไงนะครับ BCH เนี่ยโครงสร้างภาพรวมนะครับก็มียิงไปที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด บาท แล้วก็มีการย้อนกลับลงมานะครับถ้าเกิดว่าเราตีแนวรับแนวต้านดูตรงนี้นะครับก็คือเขายังไม่เคยหลุดตัวนี้เลยทุกคนตั้งแต่ลงมาถึงประมาณ สิบเจ็ดจุดเจ็ด เนี่ย BCH ยังไม่หลุดเลยนะครับแล้วก็งบการเงินก็อย่างที่พี่ๆเห็นว่าก็ถือว่าน่าสนใจดีในส่วนของคนที่จะ ดี ซี เอ แบบนี้พี่ๆก็สามารถลงทุนได้นะออมโตไปกับ BCH เลยก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าดูภาพรวมใหญ่แบบนี้ใช่ไหมทุกคน BCH เนี่ยมันยิงขึ้นมาจากตัวนี้พอยิงขึ้นมาจากตัวนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของโครงสร้างของกราฟเนี่ยจะเป็นตามนี้นะครับถ้าเกิดว่าพี่ๆอยากซื้อแล้วแบบมัน ไม่ลงแบบนี้พี่ๆต้องดูโครงสร้างของกราฟด้วยนะครับว่าโครงสร้างของกราฟเป็นยังไงนะครับพื้นที่รับที่สวยๆก็จะประมาณประมาณสิบกว่าบาทเนี่ยสิบหก เจ็ดบาทแถวๆนี้นะครับกรณีกรณีที่แบบว่าอยากลองซื้อถูกๆดูนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครจะแหย่ไว้ก่อนก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้คือไม่ได้เชียร์ให้ซื้อขายแต่อย่างใดเอามาเล่าให้ฟังแล้วให้พี่ๆพิจารณาตัดสินใจด้วยตัวเองว่า BCH เนี่ยประมาณเนี้ยพี่ๆชอบหรือไม่ชอบยังไงเล่าสู่กันฟังได้ส่วนตัวผมอ่ะเป็นคนที่ชอบหุ้นโรงพยาบาลอยู่แล้วคือผมชอบหุ้นที่เป็น megatrend ซึ่งโรงพยาบาลจะเป็นหุ้นที่ผมชอบเป็นพิเศษอ่าโรงพยาบาลกับ tech จะเป็นหุ้นที่ผมชอบเป็นพิเศษนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าผมชอบไหมผมก็ชอบอยู่แล้วนะสำหรับ อี พี นี้ก็มีเท่านี้ครับชอบไม่ชอบยังไงเล่าสู่กันฟังได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามให้ผมทั้งสามช่องทาง Facebook YouTube TikTok ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ